ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราแหล่งรวมข้อมูลเทคโนโลยีการทหารและนวัตกรรมด้านความมั่นคงจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพเรือไทย รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างต่อเนื่อง และมาพร้อมกับโทนสีที่ทันสมัยดุดันและสะท้อนถึงความแข็งแกร่งทางทหารของไทยยุคใหม่ ที่สำคัญยังเตรียมความพร้อมล่วงหน้าสำหรับการใช้งานจริงในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยระบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้มีความล้ำสมัยทั้งด้านรูปลักษณ์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะโทนสีใหม่เช่นสีเทาดำแบบ Tactical Grey และสีเงินเมทัลลิกที่ช่วยลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ดีขึ้น สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีการปรับปรุงในเรื่องระบบจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้มีความคุ้มค่าและโปร่งใสมากขึ้น พร้อมด้วยขุมพลังเครื่องยนต์เชิงยุทธศาสตร์ที่ให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การส่งกำลังของระบบยิงได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำและรวดเร็วมากขึ้นพร้อมระบบนำทางที่ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมร่วมกับ เอ ไอ แบบเรียลไทม์ ในด้านของความประหยัดพลังงานระบบใหม่นี้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงสูตรพิเศษที่เผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนภายในตัวลำสามารถบรรจุระบบควบคุมและระบบปฏิบัติการได้อย่างลงตัว พร้อมพื้นที่ที่รองรับการซ่อมบำรุงได้ง่ายขึ้น การออกแบบภายในยังเน้นความสะดวกสบายของเจ้าหน้าที่ควบคุม รวมถึงการเก็บอุปกรณ์เสริมและเครื่องมือต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเชื่อมต่อและสื่อสารถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยี ห้าจี Military Link ที่ทำให้สามารถสื่อสารกับฐานบัญชาการได้รวดเร็วและเสถียร ด้านความปลอดภัยนั้นมาพร้อมกับระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติ กล้องอินฟราเรดและเรดาร์รอบทิศทาง และระบบช่วยเหลือผู้ควบคุมที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาเสริมในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อความมั่นใจในการใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม สุดท้ายนี้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ของกองทัพเรือไทยปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ได้เป็นแค่ยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการปกป้องอธิปไตยของชาติ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆด้านเทคโนโลยีการทหารก่อนใครขอบคุณที่รับชมครับ